เบลวันก่อนเว้ยเดินอยู่มีเด็กมาทักเฮ้ยนั่นพี่นิกป่ะพี่นิกที่ไปถ่ายขอบสนามกูอยู่นี่นั่นพี่นิกป่ะพี่ที่ไปถ่ายขอบสนามใช่ไหมฮะ
แสดงว่าเขาต้องเข้ามาคุยกับพี่รายการเราดีใช่ไหม
ไม่ใช่เขาถามน้องแอนนมใหญ่เปล่า
โอ้ สวัสดีครับผมพบกับรายการขอบสนามอย่าถามชื่อ EP ที่
ปึ้ง 3 4 4ใช่ตอนแรกนึกว่าจะไปไอ
4ป่ะ
EP 5เลยไง
ทำไมพี่
4หาย
เฮ้ย สีมันหายนะพี่จะเอาเงินซื้อให้ไม่ให้มันกลับมา
พรีเมียร์ลีกเปิดแล้วก็ลีกอื่นๆเริ่มตามมา
ครับผม โอ้โหเรียกว่า ขบวนพาเหรดฟุตบอลกลับมาอย่างครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับตอนนี้
ลีกที่ได้รับความสนใจมากที่สุดนิยมที่สุดในโลกเลยนั่นก็คือ
พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ฟินแลนด์ไวท์เขาลีกาครับ
ว้ายเฮลซิงกิเฮลซิงกิ
กูตามจะเปลี่ยน iPhone ได้เลยนะ
โอ้โห
จาก iPhone 6 เป็น iPhone 5 ไม่ใช่พรีเมียร์ลีกอังกฤษทำไมพรีเมียร์ลีกอังกฤษถึงเป็นที่สนใจด้วยสไตล์ฟุตบอลการเล่นที่ค่อนข้าง entertain แบบว่ามันแล้วก็
บุกแหลก
แต่ละทีมเนี่ยแฟนบอลก็ค่อนข้างที่จะคับคั่งด้วยรูปเกมที่เขาบอกว่าบอลอังกฤษเนี่ยเป็นอะไรที่ร่างกายต้องการกระทะวะ
ไปประธานแน่โปรโมทรายการโอ้โหโคตรเนียนเลยว่ะ
ร่างกายต้องการปะทะ
ครับผม
เหมือนกับแบบเวลานักเตะใหม่ๆมานะเห็นแบบโดนรับน้องแล้วเวลาโดนตุ้มน้ำตั้ม
โอ้โหมาเนี่ยโดนตุ้มตั้มโดนสกัดกันหัวทิ่มหัวตำอ่ะ
นะ 90 นาทีมันตลอดเปรียบเทียบกับคนดูบอลอิตาลีอย่างเงี้ยบางทีเกมหยุดบางทีเกมแบบว่าไม่ค่อยดูเดือดอะไรอย่างงี้
ครับผม ครับผม แล้วก็โยนไปโยนมาแล้วที่สำคัญที่สุดนะมันลุ้นกันได้ทุกทีม
ใช่
ไม่มีการผูกขาดแข่งกันทุกทีมแล้วก็กุนซือเขาเนี่ยการแข่งขันมันสูงขึ้นนักเตะก็แบบว่ารวมดาราโลก
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือนักฟุตบอลทุกคนเนี่ยโอ้ฟิตชิบหายเลย
ครับผม
ถึงขั้นแบบว่าเกมพวกนี้ตรวจโดปกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ
แล้วก็ตรวจเยี่ยวทุกวันน่ะ
<laughs> ก็วันนี้นะครับที่เราจะมาพูดกันเนี่ยก็คือนักเตะที่ฝีเท้าดีแต่ว่าดูแล้วเหมือนขี้เกียจนะ
ครับผม อะยังไงวะเนี่ยเหมือนขี้เกียจ
ใช่
คือวันๆไม่ทำเหี้ยอะไรตื่นมาไม่อาบน้ำมาสนามซ้อมเลยแล้วก็เตะบอลเสร็จก็กลับบ้านไปนอนไม่อาบน้ำ
ครับผม ถ้ามึงจะหมักไข่เค็มหรือไงไอ้บ้าไม่ใช่ไอ้อันนี้เนี่ยหมายถึงแบบดูแล้วแบบเฮ้ยดูมึงเต็มที่ไปเนี่ยมึงวิ่งไปเนี่ยแต่ความจริงพวกนี้คือสุดยอดนักเตะ
อ๋ออันนี้คือดูในสนามอะไรแบบนี้
ดูแบบว่านิ่งๆไม่ค่อยสนใจโลกแต่ความจริงพวกนี้คือคนเก่งบอกก่อนว่าไม่ได้บอกว่าพวกเขาวิ่งช้าหรืออะไรนะ
ครับผม ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไม่เก่งช้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ดีไม่ใช่เขามีสไตล์ที่แตกต่าง
5ซูเปอร์สตาร์ที่ดูเหมือนขี้เกียจแต่ความจริงแล้วโคตรเทพนะฮะ
นั่นแหละ คนแรก
ครับนั่นก็คือยาย่า
โอ้ต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยผมติดตามผลงานมาหลายปีตั้งแต่ช่อง3ยังไม่ชัดเลย
ครับผมแล้วก็ไปคู่จิ้นกับณเดชน์ล่าสุดนี่ใส่เซ็กซี่นิดนึงมึงจะบ้าเหรอคนละยาย่าอันนี้ยาย่าตูเร่โอ้โหแล้ว
ครับผม ครับผมเป็นพี่น้องกันอะไรนะโคโลตูเร่
เอารูปขึ้นคู่กันนะ ยาย่าอุรัสยากับยาย่าตูเร่ไอ้เหี้ย
ครับผม ครับผมมันคนละโยชน์เลยนะน่ะ
หยินหยาง ยาย่าตูเร่นะครับผมก็เป็นอดีตผู้เล่นของอาบาร์เซโลนาโชว์ฟอร์มได้กำลังดีเลยแหละแต่ว่าอยู่ไม่ได้เพราะว่าเป๊ปนี่เขาหนีบแซร์กิโอ
ครับผม
บุสเกตขึ้นมานะเวลานั้นเป๊ปตอนนั้นก่อนเขาจะขึ้นมาคุมเนี่ย
ครับ
เขาคุมทีมชุดเล็กก่อนไงเขาก็เลยคุ้นเคย
แล้วก็เห็นไอ้แววนี้มาแล้ว
เปโดอีกตัวที่เป๊ปเป็นคนหยิบขึ้นมายาย่าเขาก็เลยย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคที่เริ่มต้นของความยิ่งใหญ่นะฮะด้วยสไตล์การเล่นเนี่ยดูแล้วแบบเฮียเขาเรียกว่าไงนะเด็กป.4
ครับผม ครับ
ไถสกูตเตอร์บางทีแบบว่า
ยังไวกว่า เขามีความนิ่งสูงมากบางทีนิ่งกูนึกว่ามึงหลับ
และเนี่ยแหละก็เป็นเหตุผลที่สื่อเนี่ยคาดเดากันนะว่า
ครับ
ด้วยสไตล์ของเขาเนี่ยที่ดูเหมือนจะขี้เกียจเลยทำให้เขาเนี่ยเป็นที่ไม่ถูกใจของเป๊ป
เป๊ปเขาชอบคนขยันคึกเป็นม้า
คือบอลเคาะเนี่ย
ห้าท่า5 นาที
เดี๋ยว
เดี๋ยว ท่ายิง
อ๋อ
ท่ายิง
จะเปลี่ยนทำเหี้ยอะไรทุกทีไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ไอ้สไตล์ของเป๊ปเนี่ยไอ้คำว่าติกี้ตาก้าที่เคาะกันเนี่ยมันดูเหมือนไม่เหนื่อยแต่ความจริงมันเหนื่อยนะ
ครับ เพราะมันต้องวิ่งไปรอวิ่งไป่รับแล้วก็สมาธิสายตา
ใช อารมณ์เหมือนคนเล่นบาส
ครับผม
คือที่พื้นที่เล็กๆแต่มันไม่หยุดไม่หยุดฉะนั้นเนี่ยยาย่าที่ดูแล้วเนี่ยอาจจะขยับน้อยสักนิดนึงมันก็เลยดูเหมือนว่าขี้เกียจแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมื่อบอลอยู่ที่เท้าเขาเมื่อไหร่
ครับผม
ถือว่าอันตรายมากๆสำหรับคู่แข่ง
ทำไมมันพกมีดมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วมันก็จะจิ้มบอลแล้วก็จิ้มมึงอะไร ไม่ใช่คนละอันตราย
ฮะก็คือจับบอลเมื่อไหร่เนี่ยมีโอกาสได้เสียมีได้เสีย
ใช่ จุดเด่นของเขานั่นก็คือการทิ่มทะลุทะลวง
สับแต่ละอัน
จากตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็เหมือนช้าลงเรื่อยๆ
โอ้ก็แน่นอนอะพี่สังขาร นะครับบ่ายโมง ไม่เที่ยง
ขอบคุณครับเฮียไม่ใช่เวลารอบตัวยาย่าเขาเนี่ยก็จะมีซิลบากุนากูเอโร่ใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็จะมีซามินัสลี่เคซุสนาบาสมันเหมือนกับว่ายาย่าเขามี
ครับผม ครับผม
sense ในการจ่ายบอลอีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวยาย่าเลี้ยงบอลดีนะเห็นอย่างนั้นน่ะ
ครับผม
แย่งบอลจากเท้าเขายากมากนะครับตัวใหญ่
โอ้โห เหมือนพี่เลย
ทำไมฮะ
เลี้ยงเก่งมาก
เลี้ยงบอล
ผมเห็นเลี้ยงหญิงผมเห็นไปนี่โหมาเลยน้องซ้ายขวาเอากี่ดิ้ง
ครับ โอ
คูณไป้เก็บ
ยโอ้ยแล้วทำไมมึงไม่ห้าม
ก็สั่งด้วยกัน
ระบุประเภทร้านด้วยมาเป็นดิ้งเลยจะบ้าเหรอกูไม่กล้าให้เมียกูดูเลยรายการนี้ไอ้เหี้ยแล้วทำไมโปรดิวเซอร์ต้องหัวเราะด้วยวะ
คนขับเลยนั่นน่ะ
ไปด้วยกันไอ้เหี้ยยาย่าเลี้ยงบอลก็เหนียวแน่นการจบสกอร์ คมกริบไอ้นี่แม่งหนักข้างละ2 ตันน่ะ
แม่
คนละหนักไอ้เหี้ย
โอ้โห
นี่คือจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับผมยาย่าเนี่ยเป็นนักเตะที่ดูแล้วอันนี้ออก slow life เลยด้วยซ้ำ
เดี๋ยวออกอารมณ์แบบว่าชิลๆ
ใช่ฮิปสเตอร์
ผมไม่เรีบมาเตะบอลเพื่อสุขภาพ
อีกนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ต้องลุ้นอนาคตของเขา
ครับผม
ดูแล้วยาย่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้
พี่คิดว่าไงอยู่ยงไหม
ในยุคเป๊ปคงไปแน่นอน
เพราะว่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆนั่นจะมีรับลมคมในแน่นอนสำหรับเรื่องนี้
ใช่ ต้องเกี่ยวกับว่าดิ้งอ่ะกูว่า
เอ้ยไม่ใช่
ไม่รู้ ไปดีกว่า
คนต่อไปครับ
นั่นก็คือ
เอเดนอาซา
นี่เมื่อก่อนเขามีคำถามนะที่บอกว่านักเตะคนไหนเตะบอลแล้วสนุกที่สุด
เฮ้ยใครอ่ะ
จอร์จี้ฮาจี้ เพราะทั้งฮาทั้งจี้
อ๋อหาทั้งหาทั้งจี้เลย
มีดิดมาฮามันด้วย
อ๋อ
แต่ตัวนี้เป็นยุคใหม่ที่ฮาที่สุดแล้ว
มัน ทำไมอ่ะ
ดูชื่อว่าฮาศาสตร์
อ๋อ
ทำไมมึงซึมอย่างนี้วะมุกนี้
แม่งซึมศาสตร์
แม่งไม่ฮาศาสตร์เลย เอเดนอาซานะครับผมปีกซูเปอร์สตาร์จากสิงห์บลูเชลซี
ครับ ยังจำได้เลยนะมูบอกว่าขาอาซาเนี่ยข้างละ100 ล้านปอนด์
ตอนนั้นเรอัลมาดริดขอซื้อแต่ดูฟอร์มอาซาปีที่แล้วนี่โอ้โหเชลซีนี่
ครับผม เหลือข้างละ18 ปอนด์
ตอนนี้ฟอร์มเขากลับมาแล้วนะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วครับ
เอเดนอาซาเนี่ยเป็นปีกที่ต้องใช้คำว่าพรสวรรค์เหมือนกันนะด้วยท่วงท่าด้วยลีลาของเขา บางทีเนี่ยก็เลยอาจจะดูเหมือนว่าขี้เกียจ
ครับผมแต่นี่ขี้เกียจยังไงไม่รู้เนี่ยมึงขี้เกียจจนได้รางวัล PFA มาแล้ว1สมัยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมเมื่อตอนที่เชลซีได้แชมป์
ใช่ ด้วยสไตล์การเล่นแล้วก็แบบว่าอาจจะเกมรับบางทีอาจจะไม่เห็นอาซา
ครับผม
ก็เลยอาจจะมาติดในโผนี้แต่ว่าความเป็นจริงนี่ทุกคนรู้ถึงความเทพของเขาอยู่แล้วลีลาไม่ธรรมดาเลยทุกวันนี้เมียนี่5 คนเข้าไปแล้ว
โอ้ยคนละลีลา
สับขาเสียบสับขาเสียบ
เอาในสนามไปใช้ที่บ้าน
กูกำลังจินตนาการอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้จังหวะนี้มงเข้ามาแยงหัวเข้า
หลุดมาทางซ้ายแล้วบอลเลยครับจังหวะนี้ ไม่ต้องใส่ feeling ไม่ใช่ เดี๋ยวสำหรับอาซาอย่างที่บอกนะครับผมจุดเด่นของเขาก็คือมันอะไรที่ปีกควรจะมี
ครับผมปีกควรจะมีก็มีเนื้อที่แน่นๆหนังที่กรอบ
นะครับแล้วก็ ครับผม โรยเกลือแล้วปิ้งนะไปแดกคนเดียวไม่สัตว์คนละปีก1 ต่อ 1นี่อาซาแทบจะแดกขาดเลยหรือว่าจะเป็นการจบสกอร์ครบเครื่องแหละแล้วก็ถ้ามีจังหวะในชีวิตที่ดี
ครับ
ถ้าความสำเร็จมากขึ้นเขาก็อาจจะ turn ตัวเองเป็นตำนานคนหนึ่งในวงการได้นะ
คนต่อไป
ครับผม เปล่าสะดุ้งเฉยๆเอาดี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 อะไรดีกูชอบเอาเฮียนี่ไปตรวจเยี่ยวด้วยนะคนต่อไปนั่นก็คือ
เขียวแน่นอน
เดี๋ยวหมายถึงอะไรคราวที่แล้วมึงแบบว่าต้นกันยาเลี้ยงหมานะคลิปที่แล้ว
เอาไหม
อ๋อไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
รบกวนตัดด้วยนะฮะ
โอ้โห
ตัดออกอากาศ คนต่อมาครับนั่นก็คือ
เมซุตโอซิล
ที่อยู่ VR โซเมื่อก่อนนะ
ไม่ใช่ไม่นั่นพี่ซิลนั่นพี่ซิล
สวัสดีครับผมไปสยามผมไปเจอคนสวย เกี่ยวเหี้ยโอซิลนะครับผมก็
เพชรฆาตตาเปลือนอนไม่พอคือนอนวันละ
ดู
3-4 ชั่วโมงแล้วมาเตะบอลนะผมดูจากสภาพแล้วไม่แปลกใจว่าทำไมเขาดูถึงที่เกียจเขาดูจากหน้าเขาก่อนเลย
เหมือนเป็นนักฟุตบอลที่แบบว่าโดนฤทธิ์กาแฟแล้วนอนไม่หลับอ่ะแล้วก็เดินหน้าอย่างเงี้ย
ครับผม แพ้คาเฟอีนอะ
ตาเปื่อยๆมาเตะบอลเหมือนง่วงนอนบางทีเลี้ยงกรรมการเฮ้ยตื่นตื่น
โอซิลหลับในสนามโอซิลหลับสนาม
กูตื่นอยู่กูตื่นอยู่กูตาเปื่อยเฉยเมซุตโอซิลเนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องเป็นคนเล่นบอลง่าย
ครับผม
แล้วก็เรื่องเทพที่สุดเลยนะเวลานี้ต้องยกให้เขานั่นก็คือการจ่ายบอลหรือว่าการ assist จ่ายแม้กระทั่งอยู่นอกสนามป้อนข้าวเมียจ่ายตังค์ให้เด็กนู่นนี่นั่น
จ่ายได้หมดเลย
ใช่นิสัยเหมือนเบลเลย
ไอ้ที่ผมก็ชอบจ่ายเงินให้ทางบ้านกินข้าวเลี้ยงครอบครัว
จ่าย อ๋อ ครับผม
ผมเท่าไหร่เท่ากัน
ใจปั้มไหมเราเนี่ย
ครับผม
อันดับแรกอันนี้ไม่ได้กวนตีนนะแต่ด้วยหน้าตาของเขาอะที่เป็นอย่างนั้นมันเลยทำให้เขาดูแบบเฮ้ยง่วงเปล่าขี้เกียจเปล่า
ครับ แต่เห็นปลื้ออย่างนี้แม่งดีกรีแชมป์โลกมาแล้วนะครับ
ปีที่แล้วนี่เขาเกือบสร้างสถิติใหม่ได้นะเกือบที่จะแซงรุ่นพี่เขาอย่างอองลีอะตำนานที่ทำ assist ไว้20สุดท้ายเหมือนตังหมดมั้งหยุดจ่ายดื้อๆเลยเฮียอยู่ดีก็เลิกจ่าย
จ่ายไม่ไหว
โดยรวมแล้วเนี่ยโอซิลก็เป็นเขาเรียกผู้เล่นเบอร์10 หรือว่า playmaker
ครับผม ครับ
ที่ร้องเพลงอะ
ผมชอบมากเลยหยุดความรักเอาไว้เท่านี้
เอาไว้เท่านี้พอก่อนได้ไหมไอ้สัตว์
นั่นพีทเมเกอร์ อันนี้มุกสดที่เฮีย
มกสดเลยเหรอ
มุกสด
อ๋อไอ้เหี้ยอยู่ไหนนะกูลืม
เพย์เมเกอร์
playmaker หรือว่าตัวทำเกม
ครับผม
ตัวทำเกมดีนะไม่ใช่ตัวทำเกมพังแล้วยิ่งยุคนี้ 4-2-3-1 เขาจะอยู่หลังกองหน้าใช่ไหม
เป็นการนับถอยหลังใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม 4-2-3-1 เอาใจ
สี่
Happy New Year เขาคือตัวสร้างเกมรุกของจริงรับปุ๊บเขาเลือกเลยว่าจะจ่ายให้ใครดีวันนี้กูจะปั้นใครดี
ครับ นี
วัน่นี้กูจะ
วันนี้น้องจอยมาพี่จ่ายให้ไหมจ๊ะน้อง
จัดไปน้องจอยนั่นใครฮะ
โอ้น้องติ๋ม
น้องติ๋มด้วย <laughs> ไปเที่ยวไหนมาเนี่ยน้องติ๋ม
น้อง ทำไมชื่อร้านมันสมมติว่าบอกไปหาน้องติ๋มดูไม่เท่าไหร่
ถ้าเกิดไอ้นี่ไงติ๋มตรงจันมันจะแปลกๆไงแบบว่า
อ๋อ ติ๋มตรงจัน
ใช่ต้องใช้โซดาไฟ
เวลาไปหาเพื่อนนี่เพื่อนๆเรียกโหเลยอะโหบี โคตร
เฮ้ยข้างในไม่เคยอยู่บ้าง โหพี่หมีไม่พี่หมีพี่คุณนึกถึงทีมลีกรองอังกฤษเลยนะลูตันทาว ลูตันอีสัตว์จากโอซิลมา
เอาซิวมึงไปโหบีได้ยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวโอซิลเก่งแหละไอ้เหี้ยไป มึงเก่ง ครับ
คนต่อไป
สลาตันอิบราฮิโมวิช
ครับผม
แม่จะบอกว่าขี้เกียจมันก็ไม่เชิงนะ
ครับผม
คือนี่คือปรากฏการณ์นี่คือความเทพสลาตันเนี่ยไม่จำเป็นต้องวิ่งหาบอล
ครับผมแน่นอนแหละบอลต้องวิ่งมาหาซลาตันเพจอื่นเขาเล่นกันไปหมดแล้ว
ไม่ใช่ครับวิ่ง4วิ่ง5ทุกเดือน โดนแดกประจำอย่าดักมุกกูสิวะ
โดนแดก
ความเทพนี่ไม่ต้องพูดถึงเตะมาแล้ว2นัดขึ้นดาวซันโวพรีเมียร์ลีกอยู่ยิงไปแล้ว3ประตู
แค่โคตรโหดกระโดดยิงของจริงครับผม
ตกใจเลยนึกว่าจะเป็นโคตรโหดกระโดดเอ็ด มันจะมีนี่ไงมันเป็นชื่อหนังซีรีส์ภาคแรกอะโคตรโหดกระโดดเอ็ดภาค2อะคือนางเอกหนีตาม70,000ใหม่
ทำไมอ่ะ ครับผม แม่งไก่ยังวะ
ไม่ว่าจะไปที่ไหนแชมป์นี่กูคว้ามาหมดแล้วก็ตอนนี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นการเริ่มต้นที่งดงามของเขาคงต้องบอกว่าไม่ได้กวนตีนแต่นี่คือสลาตันนักฟุตบอลระดับโลกเนี่ยบางทีเรานิยามเขาไม่ได้มันเป็นเรื่องของพรสวรรค์เราดูในสนามเนี่ยโอเคครองบอลก็เสียยากแข็งแกร่งยิงประตูได้เรื่อยๆนี่มันก็คือความมหัศจรรย์
ก็ยังไงก็กูขี้เกียจกูไม่ทรงไม่ซ้อมแต่กูยิงได้20ประตูต่อฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยโค้ชก็ด่าลำบาก
แล้ว คือเขาเป็นแบบนักบอลที่โคตรอินดี้คนหนึ่งแล้วแหละ
ครับ
เดินเดินดูขี้เกียจ
ชิลมากอะชีวิตเขาเนี่ยเขา artist อะ
ความเทพในสนามเนี่ยพูดลำบากแต่ทุกคนสามารถสัมผัสได้ด้วยดวงตา
ครับผม
คราวนี้เรามาดูความเทพนอกสนามของเขาดีกว่า
ครับผม
หลายๆคนคงเคยได้ยินมาบ้างนะครับผมความเทพของสลาตันอย่างเช่นเวลาสลาตันทำอาหารปอกหัวหอมเนี่ย
ฮะ
หัวหอมเป็นฝ่ายที่ต้องร้องไห้นะ
ไม่ใช่คนเนี่ยไม่ใช่สลาตันร้องไห้
ไม่ใช่หัวหอมต้องเป็นฝ่ายที่ร้องไห้
โอ้โหเช็ดแม่สะอาดเลยเนี่ย
คนละแชทอีกอุทานเป็นคำอุทาน
อ๋อ
หรือว่าจะเป็นนี่สลาตันเนี่ยเคยท้าผู้ชายคนหนึ่งต่อยเดิมพันกันว่าถ้าใครแพ้นะหลังจากนี้มึงต้องใส่กางเกงในไว้ข้างนอกเหี้ยนั่นชื่อซูเปอร์แมน
โอ้โห
มีคนหนึ่งก็แพ้สลาตันมาเหมือนกันท้ากันต่อยสลาตันบอกว่าไอสัตว์ใครแพ้ทาตัวเขียวชื่อเดอะฮัก
ยังมีอีกเหรอ ครับ โอ้โห
มีอีกล่าสุดนี่
ยังมีอีกเหรอ
เทพมาก
ครับ
ความมหัศจรรย์ของเขาสลาตันสมัครอีเมล
ครับ
address ของ Gmail สมัครไปปุ๊บ address ที่สลาตันได้ก็คือ gmail@zlatan.com
เช็ดเค Google จะต้องยอมสลาตันนะคิดดู
กูนึกถึงพระเจ้าโจ๊กเลยนะเฮีย เราทำเฮียอะไรกันอยู่เนี่ย แต่ว่าเนี่ยตัวจริงเก่งจริง
ครับผมไม่ต้องวิ่งเยอะไม่ต้องวิ่งพลาดทั้งเกมแต่บอลอยู่กับตีนเขาเมื่อไหร่เนี่ยมีเรื่องแน่นอน
มีเรื่องไงคือไปต่อยกันใช่ไหมกูดักมุกเลย
ไม่ใช่มีเหลืองต้มยำ
ไอสัตว์นั้นมันมีเหลืองจะบ้าเหรอคนไหน
แกคนคอน
คนพูดดิคนสีดำราชนี่
คอนแวนต์ในโรงเรียนเนี่ย สวัสดีครับนายหั
คนเป็น หัวนะ
วดอน
เว้ย พี่บ่าวยังอยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่
คนต่อไปนี่
คนต่อไปนี่เป็นพี่บ้าวอยู่อีกคนละประเทศนึง
พี่บ่าวนี่เต้เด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 ้
นั่นมันพี่คาราบาว
คาริมเบนเซม่านี่ออกพรีเมียร์ลีก
อ๋อพรีเมียร์ลีกก็
ใครคันไข่ไว้เบนเซม่า
ชื่อนี้ ไม่ต้องเบนเซม่า
โรชั่นจีม่าโรชั่น
นั่นมันซีม่านั่นมันซีม่า
คนฟังกูพูดรู้เรื่องไหมเนี่ยกูยังฟังตัวเองไม่รู้เรื่องติดใจพี่บ่าวคนได้นี่เวลาเขาคุยเขาพูดเร็วนะสองคนแม่งสวนกันบนรถไฟเป็นคนได้คนเดียวนายเทพไปคุยกันเสร็จแล้วไป
ครับ
ไปไหนอะกรุงเทพปึ๊บเลย
อ๋อ อ๋อ
คนใต้ต้องพูดเร็ว
ครับผม
ไม่ได้เทพนะยังวันนี้เราไม่ได้มาไม่ได้ต้องมาพร้อมทีไม่ได้มาวิ่งไม่ได้ป้าป้าป้าตรงนี้มา กูฟังเวงรู้เรื่อง เร็วไป คาริมเบนเซม่ากองหน้าของเรอัลมาดริด
ครับผมชื่อนี้ฟังแล้วกันไก่ทันทีนั่นมันซีมา
มึงคนใต้หรือมึงลิ้นไก่สั้น
คนตาย
คนใต้
คนตายคนตาย
พี่ก็คนใต้
คนตายคนตายทำไมอยากหายใจอะ
คุยนั่นคนตาย โอ้ย
พอแล้ว
พอเลยก่อน
เอ้า บรรยายสรรพคุณหน่อยตอนนี้เขาบอกว่าเขาโดนคดีอยู่ใช่ไหม
มันเป็นคดีเกี่ยวกับ sex tape
โอ้ยคนละวิถาขนาดเอาเทปเลยเหรอพี่
ไม่ใช่ sex tape
อ๋อ
รอเทปไม่ใช่ไอ้เหี้ยไอ้มาติเยอร์บาบูเอน่าเขาเหมือนกับแบบไป
รอเทป
สมาเรียตุ้มเปรี้ยกำมะและตุ้มเปรี้ย
ครับผมไปซื้อขนมเปี๊ยะเพื่อนแล้วกันนะ
ก็คือไป
เฮ้ยหาศัพท์ให้มันน่ารักหน่อย
ออมตั้งนานนี่
ไปซื้อบะหมี่ ไปซื้อบะหมี่เพื่อนอ้าว
ก็คือไป
เฮ้ย
ไม่รู้หรอกเอากับใครอะไรยังไงนะเพียงแต่ว่ามันมีข่าวว่ามันมีเทปของบาบูเอน่าเนี่ยกำลังเด้าเลย
ครับผม
คือไม่รู้รายละเอียดของเทปนะ
คือเป็นจังหวะกำลัง featuring
ไอ้เจ้าของเทปเนี่ยที่แบ็กเมย์เนี่ยมันดันรู้จักกับเบนเซม่าแล้วใช้เบนเซม่าเนี่ยเป็นสื่อกลางเข้ากระบวนการของเขาเลยทันที
ครับผม โอ้ ติดลากแหไปกับเขาด้วย
ใช่ก็คือกลายเป็นคนกรุงเทพอะกลายเป็นคนกลางเลย
ครับผม
นะครับผม ดูมึงละอากูเหลือเกิน
เอ้า
ในเชิงกฎหมายเนี่ยเขาหนีความจริงไม่พ้น
ครับผม ครับ
เขาจึงต้องพูดว่าเขายอมรับว่าเขารู้จักจริง
หนีพ้นพี่ถ้ามีเงินเยอะ
โอ้ยคือเข้าใจไหมในโลกของฟุตบอลคำว่าจริยธรรมมันมีนะ
ครับผม
มันเหมือนคนแถวเนี้ยที่เคยอยู่ที่มีปัญหาเรื่องจริยธรรมกับฟีฟ่าอันนี้พวกนี้มันเป็นเรื่องที่ซีเรียสเพราะว่ากีฬาอะไรอย่างเงี้ยเป็นไอดอลเป็นตัวอย่างของเด็กๆนี่ก็คือปัญหาที่เบนเซม่าเจอแต่คราวนี้เนี่ยไปดูฟอร์มในสนามดีกว่าหัวข้อในวันนี้
ครับผม ครับผม นี่กลับมาเรื่องในสนามของเขา
คือแน่นอนด้วยการเป็นกองหน้าเนาะมันเลยทำให้ส่วนร่วมของเกมเนี่ยต่อหนึ่งเกมมันน้อยกว่าชาวบ้านเขา
ครับ
ก็เลยอาจจะทำให้ดูแล้วขี้เกียจต้องบอกว่าด้วยสีหน้าที่มันนิ่งด้วยของคาริมเบนเซม่าคือนิ่งถึงขนาดที่ว่าเวลามีอะไรกับเมียนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่ง
ครับผม หน้านิ่งหน้าตายอ่ะ
หรือว่าแบบเวลาเดี๋ยวเพื่อนเลย
โอ้
นิ่ง นิ่งเอ้ย เหมือนเบนเซม่ามากเลยมึงนิ่งมากอะนิ่งอย่างนี้เลย
ยัง
อาชียังก็นิ่งเหรอ
ไม่หยุดเอ็กแม่งตีอยู่นั่นนะกูไม่ใช่เอ็นเดมา
คาริมเบนเซม่าก็ความเก่งกาจทุกคนก็เห็นการจบสกอร์ของเขาหรือว่าด้วยความที่ว่าเขาเป็นนักเตะที่มีเทคนิคพอตัวนะปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งแบบว่า
ครับ ฮะ
peak ขึ้นไปนะ
ครับผม
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะพอเขามีข่าวร้ายเนี่ยพอเขามีข่าวปัญหาพวกนี้คนก็กลัวว่าเอ้ยฟอร์มจะ drop เปล่าท้ายที่สุดไม่ drop แล้วมาดูปีนี้เบนเซม่าเริ่มเครียดละ
ครับผม
มาดริดได้อัลบาโรโมราต้ามานะครับแล้วฟอร์มดีด้วยนะโมราต้านะครับหรือว่าเบนเซม่าอาจจะย้ายก็ได้ใครจะรู้
เอาละมึง ครับผม
เนี่ยแต่ว่าเรื่องฝีเท้าการันตีว่าดีอย่างแน่นอน
ครับผม
และนี่ก็คือ5คนที่เรามาฝากกันในวันนี้
ครับผมต้องบอกเลยว่าการบางทีเนี่ยเราเห็นว่านักบอลเนี่ยเขาไม่ได้วิ่งเยอะไม่ได้วิ่งพลาดทั่วสนามบางทีนักเตะเหล่านี้เนี่ยเขาฉลาดในการใช้สมองพวกนี้นี่เทพจริงๆครับ
แล้วก็มีอย่างหนึ่ง การดูฟุตบอลเนี่ยนะครับผมกล้องมันไม่ได้แพน22 คนในสนามตลอด 90 นาที
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปตัดสินใครด้วยแบบว่าภายนอกอะไรอย่างนี้
เว้ยกากเอ้ยมึงโห่ช้าขี้เกียจ
ใช นักเตะบางคนก็อาจจะทุ่มเทอะไรอยู่นอกเฟรมนี่แหละคือเสน่ห์ของฟุตบอล
เอางี้ดีกว่าถามเพื่อนๆดีกว่านักเตะที่เพื่อนๆคิดว่าขี้เกียจแต่โคตรเทพในสายตาเพื่อนๆคิดว่าใครครับคอมเมนต์ลงมาเลยเดี๋ยวเรามานั่งอ่านกันและนี่ก็คือทั้งหมดของขอบสนามอย่าถามชื่อประจำ
ครับ
EP นี้นะครับหากใครยังไม่ได้ชมรายการอะไรนะ
ร่างกายต้องการกระทะ
โอ้ได้ข่าวว่า EP 1มาแล้ว
ใช่
ครับผม
ยัง EP 0
อ๋อ EP 0มาแล้วใครยังไม่ได้ชมนะครับไปกด Subscribe ที่ช่อง NRsports อันนี้ได้เลยรับรองว่ารายการดีๆมีมาอีกเพียบแน่นอน
คลิกมาคลิกมาต้องมาดูนะตอนนี้พรีเมียมมากๆเพราะว่าไม่รู้จะมีตอนต่อไป
เอ้ยต้องมีดิ
ตอนนี้เนี่ยแขกรับเชิญน้องแอนขอบสนามนะไปเองเลยนะครับเป็นรายการทำอาหารที่ทำเสร็จคนแม่งถามว่าพี่ตกลงวันนี้มึงทำอะไร
ครับ ครับ คือไม่ได้สนใจรายการเลย
ดูในแขกรับเชิญเฮียฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับผม
channel ของ NRsportsRadio ไม่ได้ร้างอีกต่อไปแล้วก็แน่นอนครับคอบอลทุกท่านนะครับใครก็ตามที่ดูบอลไม่มีเวลาเสพข่าวนะโลกของฟุตบอลมันมีอะไรเกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆ
ครับผม
ติดตามได้ที่เพจขอบสนามเลยหรือว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็มีขอบสนาม story
ครับผมติดกันตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ 2 ทุ่มตรงทุกวันครับ
นี่เป็นคอนเทนต์ใหม่หรือว่าท็อป 10 ก็ยังมีใช่ไหม
ครับผม 11 โมงของทุกวันเช่นเดียวกัน
ติดตามได้ขอบสนามจะ3 ล้านอยู่แล้ว
ว้า วและหากใครอยากติดตามชีวิตผมนะครับว่าวันๆผมไปเจอใครทำงานเกี่ยวกับอะไร
ไปดักเจอไอเบลได้นะครับผมแถวอาบอบนวด
มีแนวคิดเอ้ย ไม่ต้องไม่ไปติดตามไป follower Facebook ผมได้ตามที่อยู่นี้เลยครับ
สัปดาห์หน้าแล้วกลับมาเจอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยสำคัญที่สุดไม่พูดได้ยังไงวะเราก็ยังรอผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคิดซะว่าทำบุญให้หมามันด้วยกันครับติดต่อเข้ามาเถอะครับผมหอมลงทุกตอนทุกตอนตอนละขีดตอนละขีดเนี่ยนะ
เอาล่ะครับก็ฝากไปถึงผู้มีอุปการะคุณนะฮะเศษเงินของท่านมาเป็นฝันของเราดีกว่านะครับ
โอ้โห
และนี่ก็คือรายการขอบสนามอย่าถามชื่อวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับต่อ subscribe ด้วยตรงนี้มึงไปไหนแล้วมึงไปทุกตอนเลยมึงไปก่อนแล้วให้กูทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยอย่าลืมนะครับผมใครนะครับที่อยากสนับสนุนพวกเราติดต่อมาได้นะครับผมโทรมาได้24ชั่วโมงไม่เคยปิดเครื่องครับโทรผิดยังติดเบอร์นี้เลยพูดจริงๆนะครับฉะนั้นโทรมาได้ครับสวัสดีขอบคุณครับ ทิ้งกูตลอดนี่คัด